มันสิบ่
สบายดีพี่น้อง
มันสิบ่ลาม มันใหม่เป็นใหม่บ่
บ่เฮ็ด บ่ฟ้าวเฮ็ดกองใหญ่ เอ้า
ตามนี้ก่อนเฮ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ไส
อยู่คันหนองแคมกองฟอนพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย
คันหนองพ่อ
คันหนองพ่อเฒ่านี่
มึงดูเสียง
นอนแคมหัวเถียงเจ๊ดำ
ใช่เฮ้ย จอยเอาใหม่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮามาถางป่าพี่น้อง
ถางป่าบ่เฮ้ย
ป่าไม่ใช่อ้อย
ถางป่าอ้อยพี่น้อง
ถางป่าอ้อย เออ ยังเขา
เฮ้ย ว่าง
นี่ว่างครับ นี่
แล้วก็ต้องเขี่ยเข้ามา แล้วก็ค่อยเขี่ย เขี่ยตาม
โอ้ย ค่ะ
มันร้อนค่ะ แย่ปะ
อ้าว บัว <laughs>
เสียงสไลด์เดินเดินเดินเคยหล่ะ เธออยากลงในน้ำ
นี่นี่นี่ต้นนี้
ได้อยู่เนาะ บ่ฮอดหนอง
โอ้ หาตอน
เริ่มอยู่ได้คนยังเต็มอยู่ ซื้อไปก่อน
ก็ได้มันสิไล่ออกแล้วเนาะ อ้อยเนาะ
เฮ้ย กระจูดต้อมก็คนอยู่นี่แต่ว่าอีเจ้
บอก เธอนี่บ่เฮ็ด
เออ คนเมือไผสิมาซ่อมเฮ้ย เด้น้ำเอ็ดหมด ปะนั้น มาใหม่ๆ เที่ยงเจ๊ดำบ่เสีย เจ๊ดำสิได้อยู่บ่
โอ้ย
จุดจุดจุด แล้วก็เขี่ยใส่ เขี่ยใส่
หนึ่งกอง
มันหกสะพาน
มันบ่ใหญ่โพดบ่นี่
นี่เด้อ บ่ได้อยู่แล้วนี่ก็ได้
ไม่ได้ซ่อแล้วนะ บ่ใหม่ซะ
มา ก่อขี้แล้ว
อ้อยเผา
ตายแห่งกระพิษ วิ่งลงน้ำจะบอดสงสัยเนาะพี่เนาะ จะไปรีปะลุงเฮ้ย ทางไหน
งานคือเฮาคือเก่าจังเลย ลีก ยืนยังอยู่นี่
เอ้า ยืนอยู่กับกระพิษ เขี่ยเขาซะผ้าอีพอล่ะ
ปิ้ว
คือฮ้อนแท้
ก็ยันบ่เหลืออยู่
แข็งละลายจ้ะ
แข็งละลายบ่จ้ะ
ฮ้อนเนาะ ขนาดพี่ยังฮ้อน
มันแดด จะเอาหมากกะทิไปกินตำบักหุ่ง
มัดมากี่มัด
สบายครับ
เออซับออกแล้วเนาะเนาะ
จับออกไปแล้ว
จอยกันพี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือ <coughs> เร็วๆเร็วๆ
อยู่ส่องไป บอก
ช่องน้องสละ
ส่งมาสลายที่โทรศัพท์ที่ได้แค่
เอ้าโทรศัพท์ที่ไหนแถว อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยพูดว่าเขามาเบิ่งมาส้มส่องเจสแดกก็อย่าลืมไปกดติดตามส่องน้องสละเด้อ <laughs>
โทรศัพท์ป้าไปนะ
เออ
คือน้อยแท้คือตัวน่ะบางใหญ่นะ
ปากเอาเคสมันออก
เออ
บ่เฮ้ย
คือตะกี้ใหญ่ๆนึงเนาะ
ใจ ใส่ตัวอย่างมันก็เลยเนาะ
นั่นได้จังหวะนะมันบ่จะคือ
นะต้นมะเขือแห้งนะต้นมันตายนะ
ไปลากมามาเด้ย อ่ะถิ่มขาดมาค้นกัน
ค่ะกูบอกข่าว
อุ้ยมากินแก่
เต็งจะไปกินตำมะขุงยังวะ
อะไรเฮาฮักมา
หมอฮักกระอย่างตัวรถก็บ่มีมะขุงกิน
ก็จะโม่ว่าซื้อมาแต่ตลาดตะกงว่า
ต้องพันเลย มาลงข้ามต้องพันเนาะดิ้งเขา
มาติดตะไลลงผู้อีกซะ
ไม่ใช่ผ่าดู
โอ้
คุณเด้ผู้ ทีมออกทางนี้เลยเลย นี่มอดทีมออกทางนี้เลยเลยนี่
ห้าร้อนมาแก้ดู
มัดบอกมัดใครกัน
สั่งดึง เฮ้ยทีมมาทางนี้ก็ได้เจ๊ท้องสีจูดอยู่
อ้าว
เกลือยัง
เจ้าว่าคอยบ่แห้ง
มากมัน
เจ้าว่าคอยเป็นไผ่ สบายดีพี่น้อง
อาหมวยป้า
อะไรมาจะคือน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย เก่งเก่งเก่ง เอาออกไปบัดนี้บอกละ อันนี้นะกุ้งนะบอกละให้บ่โดดซ้ำ โอ้ยกุ้งกลาง ยายาตก ลมมันแห้ง ยา
ยังสุก
นะกวดมากวดก็อ้อยนะฮะ
เออ
นี่เลย
ยกทีมบ่โลดตัวนี้เนี่ย
เผากันก็ได้ อู่เทียงอีดำพี่น้อง คนอื่นๆไปเผาเทียงอีดำเลยพี่น้อง เอาเงินเจดำ เจ้ากะ จูงแบกขึ้นเทิงผู้เจ้าก็ได้ ต้องพ่นปลาเขา ใหม่เป็นใหม่อยู่บ่
อืมเออ เออ
กัดมือด้วยใจ เป็นเลย เออยุกโป้อีก
หวานหวานนะ
บ่เฮ้ย
อืม สุดหน้า
คุณน่ะ พี่น้อง แซ่บนะเฮ้ย
หวานพี่น้อง
แล้วก็มาใส่มาบ่อยทางสวนแคมกองพรปะเถาเนาะ มื้อละทางอยู่กอกพี่น้อง แคมเถียงนาเพิ่น เสียมกะหลอนพอเสียม โอ้ น้องมอดเพิ่นก็เก่งเด้อ อันนี้บ่าวขวัญ
สวัสดีพี่น้อง
ว่าสามวย ปลาลูกกูสิย่อยเองดอกสาวจ่อยวะ
นางไม่ได้ยากเลย
นางไม่ได้ซ่อนนะ ทีมงานบ่ครบปานใดพี่น้อง ผู้เฮ็ดกินนำก็มี
แม่น แบ่งกัน
แม่แท้เอาพวกป่าๆนั่นมาซอย แม่แท้เอาพวกป่าๆนั่นมาซอย เขาอยู่ป่าเด้
เขาดังแล้ว
พะนะ สูพังให้ดีนะสู เอาบ่ได้บอกกับพี่น้องเด้อจ้ะ <coughs> เฮ้ย มันปักอันน่ะมึงเด้อเฮ้ย น้ำกระทันได้แล้วนะ เออ
นางไม่ได้ซ้อ ขนาดอย่างอื่นแหลมกว่าหนามนางยังสู้มาแล้ว
ยังงัดทะงัดทะงัดมาแล้วอะ
ไอ้บอสนี่ไง
ไอ้มอสนี่ไงมันวะ
โอ้ย มาสั่นลม แล้วก็ลมสาดมา
<laughs> ใช่ อ้าย โหด สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อุ้ย ลม
เขาก็ออกไปจูดข้างนอก พี่น้องเอ้ย ฉันบอกเขามาเหกา 6 ปีสิ
น่ะ
สวนเด็ดจ้ะ ข้างนั้นแป้น
ทางนั้นคือบ่มีหยังมึง คือบ่มีหยังทางนั้นน่ะ กูก็เงิดอยู่
บ่มีหยังเลย
เออ แป้นเออเตอนะพี่น้องทางนั้นน่ะ
ปลูกหยังก็บ่อยู่ มาหุงก็ตายเบิด
เป็นใดๆนะเฮ้ย
ขนาดนี้นั่นมีแต่กกการบูนนี่แหละ อีพ่อเราไปปลูกนะ
กับกอไผ่บ้านหรือกอไผ่หยังน่ะ สองกอ สามกอ
บ้านกับบ่บ้านเขากระเทิน
เอา มีกอไผ่กระเทินพี่น้องเอ้ย สะจ่อยก็บอกควรเห็นยังเนาะ
กำลังสอดกันดึง สอดกันงัด
<laughs> เบิ่ง สัมผัสสะจ่อยก็มันดึง
โอ้ย หยัง อันนี้ได้นี่นะจู มันบ่มา
<coughs> ดึงหยังอ่ะ ขุดเอาบ่ได้ติ สู้ต้องดึงติ
มาได้จากเสามาจูด
โหสามคนดึง
เนี่ยอาปากให้ลุง
บ่มีต้นผายนะ
มาไว้รถนะ พอบ่ต้องตัก เอาไว้แหละ
พันเลยอู้เทียนไปจะเขาใกล้
มันเป็นผมเป็นเงาเลย เออโอ้ย
เย็บอยู่ทับอยู่ตุบตุบมันมีคมอยู่ป่ะเฮ้ย เอามือสวดมันดู
เออถิ่มออกนอกเฮ้ยจอย
มีฮะนะ
น้องมอส
ตัวเองบ่แห้งกะว่านี่ไปโทษเสียมบ่มีคม
ใช้มันออก
โถ
ลากมานี่ โอ้ ข้างนอกนะจอย มันก็ไปลากมา
แล้วก็จูดใช่ไหม ต้นมันคือประทางนะบ่ทางของพ่อมาเฒ่านะปลาให้เป็นผมบ่
บินไปถาม
อย่าไปถมให้เรา
ต้นนะต้นบางใหญ่นะพี่น้องต้นขะโยง
เย็น
เคยละอยากได้ล้านบาทนะสัน มาซื้อเอาด้วยพี่น้อง
พอได้รถคันหนึ่งเลย
พอได้รถคันหนึ่งจะได้ขี่น้ำเคยละ
เอา
ผูกอีจอยออกนอกสวนแล้วพี่น้องผูกแก่มากแล้วสิจูดเลย
อ่ะปล่อยก็สิออกนอกชวนเด้อ
เอาไปโลดไปโลด
เอาไปนะไปแคทไป
ไปหา
เฮ้ยมึงอย่าเอาใกล้กองพ่อมาเฒ่าแล้วเด้อ เราสิฮ้อน
โอ้ยมันใกล้โพด พี่น้า
นั่น
มองมอมอดพี่
มาไก่ไฟ
บ้าไก่สายไพ่
เออนั่นแหละจอยบอลนั่นแหละเออ
อย่ายับออกอยู่ได้พี่แล้ว
บอเออ
เออ
อันนั้นมันใกล้กระโดด
เอาลงไป อย่าปะเถาคนฮ้อน
นั่นแหละทืบบอลนั่นแหละ
มันลวกสายไฟได้พอลมมันลงจังซี่
แต่แพงได้ปะ
น่ะ
แม่นได้เฮ้ยบอย
นะครับผู้ดึงไปก็กว่าผู้
เออดึงไปโลด พอลมมันลงที่ข้าให้ยืนอยู่ไผ่น่ะมันยืนใกล้ๆน่ะมายืนทางนี้ใกล้สำคัญมันบ่ได้เหาะ
ยังเหาะเนาะ
มายืนทางลมน่ะเหาะห้องลมมันลงจังซี่
สายผ้าอยู่ส่งได้เดี๋ยวนี้
ไปเห็ดนะใส่กับแป้นอยู่หันพี่น้องเลยพูดโพดด้วยชุเมาเนี่ย
โอ้มันไกลโพดมอสไม่ต้องไป นี่
มามึงต้นดอกหักในโลดนี่
หลักไปหลัก
<laughs> เดี๋ยวจะเจอกันบอกมอด
เสียจูดนะตีนเจ้ารอดชิ้น ก็สิดึงมายังบ่
บ่ต้องดึงมามันอยู่หันทางเนื้อสายไฟบ่แห้งเลย
มันอยู่เหนือสายไฟน่ะจูดโลด
ดูยังดึงอยู่เลยเบอร์
โอ้ยมันดึงมันดู
จางดึงมาสู้
จูดนะบอลน่ะนะ
มันเนื้อสายไฟนะทั้งนั้นนะ
มันเหนือสายไฟมันยังพักดูมันปึกเก็บบ่
ก็เสียวอ้อยเมื่อพันกินบาทพี่น้องเอ้ย
พอมันอยู่เหนือสายไฟลมมันก็ลงพุ่นมัน
กองอ้อย สุหอสอมเมียน หวานหวานได้พี่น้องเอ้ย
มากินน้ำเย็นได้
ปั่น มีเครื่องปั่นด้วยเนาะแล้วก็ ซื้อน้ำแข็งมาใส่จอกโอ้ยคือสิมีแห้งพี่น้องเอ้ยปั่นได้ขึ้นสวรรค์พุ่นละ <coughs>
ไปโต๊ะกันนี้แค่
เฮ้ยไปดังดีแท้เป็นตัวเองบ่โตด โธ่น้องมอดถึกใจ
ไปอีกอ่ะ
แม่อ้อยกันหยาพี่นาบักซีนมึงเห็นบ่ กองห้าภูเขาอยู่นี่ โอ้ย
ที่จูดกันแล้วบาดนี้พี่น้อง ต้นหมากแต่แห่มันตาย เฮ้ย หัวสิงไคเทศน่ะแพงบ่เบอ บ่เบอ หัวสิงไคเทศน่ะแพงบ่ ฮะ แล้วมันตายล่ะคือบ่พันว่าแพงมันเหีย
ใช่ดำผ่าเนี่ยนะ
ใครเป็นซูนะซู อ้าย พี่น้อง บักม่วง ว้าย ต้นเพียงหัวเข่าจะเป็นหมากสุกเรียบร้อย พี่น้อง มึงดูนั่นน่ะ นะ เป็นหมากเซย เสียแต่หมากเดียวเนาะ
แต่ฝนมาจ่อยเท่านั้นนะ
นะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ไปแก่จะเข้าก่อนบัดนี้ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อ ถ้าผิดพลาดได้ กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ถ้าคอมเมนต์ได้บ่ได้ตอบ หรือคลิปได้บ่ได้ตอบคอมเมนต์กะกราบขอโทษขออภัย สบายดีพี่น้องเอ้ย